สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โมซาลาห์ออกมาเปิดใจหลังยิงสองประตูช่วยทีมบุกชนะเซาแธมป์ตันหวังพาลิเวอร์พูลทิ้งห่างแมนซิตี้ สิบเอ็ด แต้ม วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด โมซาลาห์ปีกจอมเก๋าของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เจ้าตัวทำได้สองประตูช่วยให้ทีมบุกชนะเซาแธมป์ตันบ๊วยของตาราง สามต่อสอง คว้าสามแต้มสำคัญได้สำเร็จทิ้งห่างแมนซิตี้รองจ่าฝูง ที่พลาดท่าแพ้สเปอร์คาบ้าน ศูนย์ต่อสี่ อยู่ แปด แต้ม ก่อนจะโคจรมาเจอกันเองในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแมนซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา หากลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะจะสามารถทิ้งห่างแชมป์เก่าได้ถึง สิบเอ็ด แต้ม โมซาลาห์กล่าวหลังนักข่าวถามความรู้สึกที่แมนซิตี้พลาดคว้าแต้ม มันเป็นเรื่องที่ดีที่แมนซิตี้พลาด แต่หวังว่าเราจะเดินหน้าต่อไปและยังมีเกมที่ต้องเจอกับพวกเขา ผมหวังว่าทีมจะชนะและทำแต้มห่าง สิบเอ็ด แต้มได้ แต่ถึงอย่างนั้นปีกชาวอียิปต์ยังเน้นย้ำว่าจะประมาทแมนซิตี้ไม่ได้ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มาก แต่จะกลับมาได้ เพราะมีผู้จัดการทีมและผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ถึงยังไงผมก็หวังว่าเราจะชนะได้และทำคะแนนทิ้งห่างต่อไป ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย